คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
คุณเกลมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนบ้านที่เพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ข้างบ้านของคุณเกลครับแต่ก็เกิดเรื่องราวที่ไม่คาดฝันขึ้นทำให้คุณเกลพบเจอกับเรื่องราวชวนขนลุกเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไป ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาครับคุณเกลมาพร้อมกับเรื่องป้าข้างบ้าน สวัสดีชาวแก๊ง The Ghoster ทั้ง สองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบห้า ท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้ค่ำคืนของวันเสาร์ที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ และตอนนี้ดูเหมือนว่าเราติดต่อกับสายของคุณเกลได้เป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกับสายของคุณเกลกันเลยครับสวัสดีครับคุณเกล
สวัสดีค่ะ
คุณเกลตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
อันนี้โทรศัพท์จากเอ่อสมุทรปราการค่ะ
อยู่ที่สมุทรปราการนะ
แถวบ้าน ใช่ค่ะ
อ่าโอเคคุณเกลกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะพี่
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ส่วนใหญ่ฟังฟังย้อนหลังค่ะ เพราะว่าแบบไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่
อ่าไม่เป็นไรฟังย้อนหลังก็ได้หมดเลย เออนะฮะ
ค่ะ
คุณเกลตอนนี้อยู่หน้าพัดลมป่ะ
อยู่ค่ะเดี๋ยวมันเสียงเข้าใช่ไหม
อ่าเอาเอาห่างๆ ใช่ใช่ใช่ครับถ้าเสียงลม
ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูปิดให้ ขอโทษจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเสียง
ๆโอเคค่ะ
ถ้าเสียงเข้าแล้วเดี๋ยวมันจะรบกวนเสียงในการเล่า เอ
ค่ะ รับทราบค่ะ
อนะฮะมา
เรียบร้อย
มาคุณเกลมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันครับเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาดูเหมือนว่าตื่นเต้นใช่ไหมเนี่ย
สุดๆ หนูขนลุกด้วยเพราะเมื่อกี้แบบ
อืม
นั่นแหละ อืม
นั่นแหละคืออะไร
อุ้ยพี่หนูได้ยินอะไรไม่รู้นอกหน้าต่างอะ
อ้าว <laughs>
แต่หนูเล่าได้ไม่เป็นไร หนูปิดหน้าต่างไปแล้วเพราะว่าหนูกลัวมากหนูปิดตายหน้าต่างไปแล้วหนูจะไม่เห็นอะไรนอกหน้าต่างทางนั้นในห้องหนูตอนนี้เพราะหนูปิดตายไปแล้ว
อ่าโอเคคุณเกลครับถ้าถ้าคุณเกลตื่นเต้นผมเข้าใจได้แต่ถ้าคุณเกลตื่นเต้นไปแล้วเล่าเร็วรัวๆไปเนี่ยมันจะฟังยากเพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่อยๆเล่า ค่อยๆลำดับเรื่อง
รับทราบค่ะ
ค่อยๆลำดับเรื่องให้พวก
รับทราบค่ะพี่
ค่อยๆลำดับเรื่องพวกเราได้ฟังกันนะ
ได้ค่ะ
โอเคโอเคมามาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับป้าข้างบ้านคุณเกลเป็นยังไงเดี๋ยวช่วยกัน
โอเค
อืม
ย้อนกลับไปเมื่อสองถึงสามเดือนที่แล้วนะคะพี่
ครับ
ก็คือหนูขออนุญาตเท้าความนิดนึงบ้านของหนูเป็นร่างทรงค่ะ
อืม อืม
ก็คือพอเป็นร่างทรงใช่ไหมคะพี่ มันก็จะมีแบบ พวกของศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรพวกนี้เยอะใช่ไหมล่ะคะ
เดี๋ยวนะหมายถึงว่าที่บ้านเราเป็นร่างทรงเปิดตำหนักทรงอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เปิดตำหนักค่ะพี่เป็นแค่ในบ้านก็คือแบบเขาจะไม่มีใครรู้
อ่า อ๋อโอเคเป็นความเชื่อในครอบครัว
แบบรู้แค่คนในบ้าน ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคโอเคโอเคอืมอืมอืม
โอเคทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อสองสามเดือนก่อนนะคะก็คือป้าข้างบ้านในที่นี้ก็คือขออนุญาตใช้นามสมมุตินะคะ
ได้ครับ
เขาชื่อป้าเอค่ะ
ครับ
ก็คือบ้านของหนูนะคะพี่แจ็คมันเป็นบ้านจัดสรรนะคะ
อืม
มันก็จะติดติดกันถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะคนในหมู่บ้านเขาจะรู้จักกันหมดเลย
อืม
ใช่ซึ่งป้าเอเนี่ยตอนแรกแกไม่ได้อยู่ในซอยนะคะแกอยู่แบบฝั่งริมถนนนะคะ
ครับ
ใช่แกอยู่ฝั่งริมถนนแล้วแกก็นิสัยแกค่ะแกเป็นคนร่าเริงแล้วก็แกจะชอบออกมาคุยกับเพื่อนบ้านช่วงตอนเย็นอะไรอย่างนี้
อืม
ใช่แล้วก็คุณป้าเขาทำอาชีพเป็นพยาบาลนะคะ
อืม
อ่าก็คือป้าแกอยู่ตรงถนนใช่ไหมคะทีนี้ในซอยของเกลอะค่ะเขาประกาศขายบ้านพอดี
ครับ
อ่าทำให้ป้าเอแกสนใจบ้านหลังนั้นแกก็เลยย้ายเข้ามาบ้านหลังนั้นก็คือซื้อเลยอะค่ะ
อืมอืม
ซื้อเลยรีโนเวทใหม่อะไรใหม่เลยแต่ว่ามันไม่ได้ไกลจากซอยบ้านเก่าของป้าแกมากนะคะก็คือแบบเดินออกไปก็ถึงเลยอะไรเงี้ยมันใกล้กัน
ครับ ครับ
ค่ะหลังจากรีโนเวทบ้านไปได้ประมาณเดือนกว่าๆไม่ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำมั้งค่ะน่าจะประมาณสองถึงสามสัปดาห์ได้
อืม ครับ
ป้าแกหายไปสามถึงสี่วันนะคะ
อืม
เพราะปกติอย่างที่หนูเท้าความไปเมื่อกี้ว่าแกจะชอบออกมาคุยตอนเย็นใช่ไหมล่ะคะ
ครับ
อยู่ๆมันหายไปมันสร้างความแบบสงสัยให้กับเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ
อืมอืม
ใช่ทีนี้อ่าเพื่อนบ้านเขาก็เลยไปถามสามีแกค่ะว่า
อืม
เออเอหายไปไหน
อืม
ปกติเอเขาจะชอบออกมาคุยด้วยเออเขาไปไหนหรอ
ครับ
หรือว่าเขากลับบ้านไปดูแม่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ครับ
สามีแกก็บอกบอกไปตรงๆอะค่ะเหมือนกับละแวกนี้เขามีอะไรเขาไม่ปิดบังกันเลยอะค่ะเขาแบบเขาเล่าหมดเลย
อืมอืม อืม
เขาก็บอกว่าเออเมื่อสามวันก่อนอะดูกล้องวงจรปิด
อืม
เออะล้มหัวฟาดพื้นในครัว
อุ้ย
หมดสติไปตั้งแต่แปดโมงเช้า
เออ เออ
อ่ะเพื่อนบ้านก็ตกใจค่ะแปดโมงเช้าเหรอ
เออ
เออมันเวลาไปทำงาน
เออ
เอ้าแล้วเจอเอได้ไงใครช่วยเอออกไปทำไมมันเงียบจังไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เออ เออ เออ
สามีแกบอกว่าผมอะเลิกงานตอนหกโมง
โอ้โห
ผมกลับบ้านมา
อ่า
ใช่หนูตกใจมากอะเออเลิกงานหกโมง
ครับ
เขากลับบ้านมาเขาบอกว่ากลับมาก็เห็นเออะคือฟุบลงไปกับพื้นแล้ว
อือหือ
นิ่ง
อืม
เขาเขาเข้าไปเขย่าเรียกอะค่ะเอเอ
อืม
เอตื่นไม่มีสัญญาณตอบรับ
ครับ
ตอนนั้นก็คือเหมือนสามีแกก็ตกใจอะค่ะกลับบ้านมาแบบเห็นพยาบาลพยพยขออนุญาตนะคะโอเค
อืม อืม
เห็นภรรยาซบกับพื้นอะไรเงี้ยก็เลยรีบอุ้มภรรยาขึ้นรถ
อืม อืม
แล้วก็ขับไปโรงพยาบาลที่ป้าเอแกทำงานเลย
ครับ
สามีแกก็เล่าต่อนะคะว่า เออป้าเอแกหยุดหายใจ
โอ้โฮ
ไปถึงโรงพยาบาลแกหยุดหายใจ
อา
เหมือนกับว่าพยาบาลบอกว่าเออแกล้มตั้งแต่เช้าอะค่ะแต่แกยังไม่หมดสติทันทีนะคะเหมือนแกแบบ
ครับ ครับ
พยุงรอเพื่อสุดท้ายรอแบบสามีมาช่วยเหมือนตอนที่สามีแกเปิดประตูบ้านมาเหมือนแกเพิ่งจะหมดสติไปตอนนั้นเองอะค่ะ
อืม โอ้โฮ โอ้โฮแสดงว่านอนทรมานอยู่อย่างนั้นน่ะทั้งวันแต่พอรู้ว่า
ใช
สามี่เปิดประตูมาปุ๊บแกแบบไม่ไหวแล้วเฮือกสุดท้ายคือหมดสติไปเลยแล้วก็หยุดหายใจ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
ไปถึงโรงพยาบาลก็หกโมงกว่าหกโมงสิบห้าค่ะก็ปั๊มหัวใจช่วยขึ้นมาได้รอบหนึ่ง
เออ เออ <sighs>
คุณหมอบอกว่า เออเออ่ะก็เห็นมานานทำงานมานาน
ครับ
จะช่วยเต็มที่ จะช่วยเต็มที่ไม่ว่ายังไงก็ตามจะช่วยเต็มที่
อืม
อ่ะปั๊มขึ้นมาตอนหกโมงสิบห้า
ครับ
หกโมงสิบห้าถึงหกโมงยี่สิบใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้ผ่านไปอีกตอนสามทุ่ม ไม่หายใจอีกแล้วค่ะต้องปั๊มอีก
อืม อืม
อืม ผ่านไปอีกเที่ยงคืนปั๊มอีกรอบค่ะไม่หายใจแล้ว
ครับ ครับ
สุดท้ายปั๊มคืนมาได้ค่ะแต่ว่าสามีแกบอกว่าคุณหมอบอกพูดตรงๆเออะ จะเป็นเจ้าหญิงนิทรานะ
อืม
เหมือนกับตอนที่แกล้มไปอะ ออกซิเจนมันไปเลี้ยงร่างกายมันน้อยเกินไปอะค่ะ
สมองตายแล้วอะ
มันทำให้เหมือนใช่มันเหมือนกับภาวะสมองตาย
อืม อืม
หมอก็บอกว่าช่วยได้มากสุดก็คือ ถ้าไม่เป็นเจ้าหญิงนิทราใช่ไหม
อืม
เขาจะเป็นอัมพาต
โอ้โฮ
ใช่สามีแกเลยถามว่าแล้วถ้ามันแย่สุดล่ะครับ
อืม
แย่สุดก็ตายหมอพูดแบบนั้น
ครับ
ก็ถามสามีแกว่าจะเอายังไงคือตอนเนี้ยไม่ได้สติ
อืม
ก็คืออยากให้ทำใจไว้นิดนึงเพราะว่า มันไปต่อไม่ได้จริงๆทางทีมแพทย์เต็มที่แล้ว
ครับ
อืม โอเคสามีแกเล่าให้ฟังอย่างนั้นนะคะ ทีนี้หนูขออนุญาตย้อนกลับมาก่อนตอนที่แกไปโรงพยาบาล
ครับ
คืนนั้นคืนนั้นใช่ไหมคะ
อืม
คือเกลเป็นพวกฟรีแลนซ์ค่ะเป็นพวกทำงานกลางคืน
อืม ครับ
แบบเกลอะชอบบรรยากาศตอนกลางคืนเพราะว่ามันเงียบมันสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมรถไม่ติดไม่ต้องไปแย่งอะไรกับใคร
คืนนั้นดิว
ไม่ร้อนอาๆๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่คืนนั้นมีลูกค้าเกลดิวงานกับเกลไว้แต่ว่าเขาเป็นเพื่อนเกลนะคะลูกค้าคนนี้ก็เลยคุยกันว่าแบบเออแก
อืม อืม
แกกับฉันคุยงานกันกลางคืนไหมช่วงตีหนึ่งตีสองแกว่างไหมอะไรอย่างนี้
อืมอืม
เกลแบบได้ได้ว่าง มันมันสงบด้วยอะไรด้วยได้ได้
อืมอืม
ทีนี้ช่วงที่เกลกำลังคุยงานนะคะเกลกำลังจดเลยค่ะว่าแบบอืมเพื่อนอยากได้แบบไหนอะไรยังไง
อืม
มันมีเสียงเคาะหน้าต่างอะค่ะพี่แจ็ค
อา
ก๊อกก๊อก
อา
อ่ะเกลได้ยินรอบแรก
อืม
เกลนิ่ง เพราะว่าเกลเป็นพวกที่แบบถ้าได้ยินอะไรครั้งเดียวเกลจะไม่ขานรับหรือว่าจะไม่อะไรเลยนะคะเกลจะนิ่งก่อน
ครับ ครับ
ขอดูก่อนว่ามันเป็นเสียงอะไรเพื่อความแน่ใจ
ครับ ครับ
อืมพอเราเงียบปุ๊บก๊อกก๊อกเฮ้ยมันมีก๊อกสองว่ะ
อืม เฮ้ย เดี๋ยวนั้นเลยเหรอ?
อืม มันมีก๊อกสองใช่
อืม
มันมีก๊อกสองค่ะอืมหนูก็เลยบอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยแกเรานอนก่อนนะเราว่ามีอะไรแปลกๆอ่ะปกติแล้วเกลเป็นเหมือนคนมีเซนส์นะคะพี่ซึ่งเพื่อนเขารู้อยู่แล้วพอเกลพูดงั้นปุ๊บเพื่อนแบบโอเคชัดเจนคุยพรุ่งนี้
อืม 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 อืม
โอเคคุยพรุ่งนี้คืนนั้นก็เข้านอนไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
อืม
แต่พอมาตอนเช้าเกลก็ลงไปอาบน้ำกินข้าวแต่งตัวตามปกติเลยค่ะ
ครับ
กำลังจะรอไปโรงเรียน
ครับ
มีป้าข้างบ้านคนหนึ่งเขาเดินมาหาคุณยายเกล
อืม
เออพี่เออเขาเรียกยายเกลว่าพี่ค่ะพี่รู้หรือเปล่าเมื่อคืนหนูฝัน
ครับ อืม
ยายหนูก็ถามฝันอะไรอ่ะหนูฝันว่าไอเออ่ะมันเข้าบ้านไม่ได้
อืม
มันในฝันอ่ะมันบอกหนูว่ามันตามเรียกทุกคนเลยพี่
อืม
มันพยายามเรียกทุกคนแต่ว่าทุกคนน่ะหลับหมด
อืม
อืมแต่ว่าเมื่อคืนมันเหลือบไปเห็นน้องเกลยังไม่นอน
อืม อืม เฮ้ย
อืมเออหนูพอหนูได้ยินชื่อหนูใช่ไหมหนูหนูได้ยินชื่อหนูใช่ไหมพี่แจ็คก็หูผึ่งไงหนูก็แบบอะไรวะ
เออเออเออ ครับ
<laughs> อย่างนี้อืม
อา
หูผึ่งอ่ะอันไหนไหนฟังสินั่นแหละเขาก็เล่าต่อมันเหลือบไปเห็นน้องเกลอ่ะพี่มันก็เลยเคาะหน้าต่างเรียกน้องเกล้
อา เฮ ย
อุ้ยหนูขนลุกอีกแล้วอ่ะ
ครับ
เล่าเรื่องนี้ที่ไรขนลุกอ่ะ
เออ
เออมันเลยเคาะหน้าต่างเรียกน้องเกล
เออ
หนูได้ยินอย่างนั้นหนูหันควับเลยแบบ
ซึ่งมันตรงกับไอ้ที่เราได้ยินเมื่อคืน
<laughs> อืมที่
สอง รอบ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วทีนี้เขาก็เล่าต่อว่าเออในฝันน่ะไอเอมันบอกว่ามันเคาะเรียกน้องเกลรอบแรกอ่ะ
เฮ้ย
น้องเกลเฉย
เออ
มันก็เลยเคาะอีกรอบนึง
ครับ
แต่พอมันเคาะอีกรอบน้องเกลคุมโปงทำท่าจะนอน
เออ เออ
มันก็เลยจะเคาะอีกรอบค่ะ
เออ
เออเขาก็ตอบว่าทีนี้พอมันจะเคาะรอบสามใช่ไหมคะพี่
ครับ
มีเด็กใส่ชุดสีส้ม
เออ
มัดจุก
เออ
ชี้หน้าไล่มันบอกว่าอย่าเข้ามานะเขาไม่ให้เข้า
ครับ เออ
อืมพอเกลได้ยินอย่างนั้นปุ๊บโอเคเกลเรียบเรียงสถานการณ์ในหัว
ครับ
แต่ก่อนที่จะได้เรียบเรียงสถานการณ์ในหัวค่ะลูกบุญธรรมของป้าเอเขาเดินมา
เออ ครับ
ก็คือป้าเออะค่ะเขาเป็นหมันนะคะพี่แจ๊คเขาไม่มีลูก
อืม อืม
ก็คือข้างบ้านเขาจะมีป้าอีกคนขอใช้นามสมมติว่าป้าบีนะคะ
ครับ
ป้าบีกับป้าเอสนิทกันมากๆเลยค่ะสนิทกันมากถึงขนาดที่แบบป้าเออ่ะเขารักลูกสาวป้าบีคนนี้มากเขาก็เลยขอเป็นลูกบุญธรรม
ครับ ครับ
ซึ่งก็จดทะเบียนจดอะไรกันเรียบร้อยเป็นลูกบุญธรรมตามกฎหมายแล้วค่ะ
อา
อ่ะลูกเขาก็เดินมาซึ่งลูกเขาอุปนิสัยเขาก็คือเหมือนเขาแบบเขาเป็นคนขวางโลกอะไรประมาณนั้นนะคะเขาเป็นพวกแบบขวานผ่าซากเขาจะพูดเสียงดังอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
พอเขาได้ยินชื่อแม่เขาอ่ะเขาก็รีบตรงปรี่มาเลยค่ะพี่แจ็ค
อืม
เขาพูดตวาดมาเลยมันจะเป็นไปได้ไง
อืม
ก็เมื่อวานหนูกลับบ้านมาตอนห้าทุ่มหนูยังเห็นแม่รดน้ำต้นไม้หน้าบ้านอยู่เลย
อุ๊ย ครับ
หนูได้ยินหนูก็แบบตายแล้วหนูจำได้ว่าป้าเออะค่ะเขาเป็นพวกรักต้นไม้รอบบ้านเขาจะปลูกต้นไม้ไว้เยอะมาก
อา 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 ครับ
ใช่เขาจะชอบรดน้ำต้นไม้ช่วงตอนเย็นนะคะมันก็จะเป็นจุดที่ทำให้เขาออกมาคุยกับเพื่อนบ้าน
อืม ครับ
ใช่หนูก็เลยเดินออกไป
อืม
พูดว่าพี่เขามารดน้ำต้นไม้อะไรตอนห้าทุ่ม
อืม
พี่เขาก็พูดต่อพี่ก็สงสัยเหมือนกัน
อืม
พี่ก็เลยเดินไปคุยกับแม่แต่แม่ไม่ตอบอะไรพี่เลยเออเขาพูดอย่างนี้หนูก็ไม่ได้อะไรต่อหนูก็เงียบก็ฟังเขาพูดเฉยๆ
ครับ อา อา
เขาบอกว่าพี่ว่ามันแปลกๆ
ครับ
แต่พี่ไม่ได้คิดอะไรเพราะพี่เหนื่อยงานแล้ว
อืม
พี่เลยกลับไปนอนก่อน
ครับ
โอเคเกลได้ยินงั้นเกลก็แบบโอ้ my god
อืม ๆ
ฉันเจออะไรเมื่อคืนทีนี้พอเกลตั้งสติได้ใช่ไหมคะเกลเรียบเรียงสถานการณ์เสียงก๊อกเมื่อคืน
อืม อืม
มีเด็กมาไล่โอเคชัดเจนเสียงก๊อกเมื่อคืนน่ะชัดเจนแน่ๆแล้วก็เรื่องเด็กมาไล่ก็คืออย่างที่เกลบอกอะค่ะบ้านเกลเป็นแบบร่างทรงอย่างเงี้ยเขาก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านซึ่งบ้านเกลจะมีกุมารอยู่สามองค์
อืมอืม อืม
องค์แรกเขาจะไม่ใส่เสื้อค่ะเป็นเด็กเล็ก
อืม
องค์ที่สองใส่เสื้อสีเขียว
ครับ
ส่วนองค์สุดท้ายใส่เสื้อสีส้มค่ะ
อืม
เป็นองค์ที่ดุที่สุดในบ้าน
ครับ
ใช่เกลก็เลยเหมือนกับขึ้นไปที่ห้องพระแล้วก็บอกกับพี่เขาว่าเออพี่ไม่ต้องไปไล่เขาหรอกเขาเข้ามาไม่ได้
อืม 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 ๆ
เกลไม่ได้ตกใจอะไรไม่เป็นไรเกลก็พูดอย่างนี้นะคะ
อืม อืม
ทำให้มันเกิดเรื่องแบบติดไม่เชิงติดต่อกันแต่เหมือนกับเมื่อเอ่อสี่ห้าวันก่อนนะคะพี่
อืม
เกลได้ยินเสียงคนร้องไห้ที่หน้าต่างมันร้องไห้แบบ
อืม อืม
ร้องแบบ
อุ๊ย
<laughs> ร้องแบบทุกข์ทรมานนะคะพี่แจ๊ค
อา อา ๆ
เออเกลได้ยินทีนี้เกลก็ดูนาฬิกาโอเคสามถึงสี่ทุ่ม
อืม
คืนนั้นมีเพื่อนมานอนกับเกลค่ะ
ครับ
เกลก็เลยถามเฮ้ยเธอได้ยินเสียงอะไรเปล่าเพื่อนตอบเลยไม่ได้ยิน
อา
ชัดเจน
อา ๆ เหมือนตัดบทอะ
คุมโปงนอนกันอีกแล้ว
เหมือนตัดบทอืม ๆ ๆอืม
ใช่เหมือนตัดบทคือเราคุมโปงนอนกันอีกแล้วพี่แจ๊ค
ครับครับ
ทีนี้พอตอนเช้าเกลก็เหมือนเดิมเลยค่ะจะแต่งตัวไปโรงเรียน
อืม
แต่ครั้งนี้สามีป้าเอเดินมา
อืม
พร้อมกับพูดว่า เมื่อวานเอกลับมาบ้านแล้วนะ
อ๋อ
กลับมาตอนสามจะสี่ทุ่ม
เออ
ใครอยากมาเยี่ยมเอก็เข้ามาเยี่ยมได้
เออเออ
โอ้พี่แจ๊คจังหวะนั้นหนูแบบ
เออ
เดี๋ยวนะ
เออ
สามสี่ทุ่มเมื่อคืน
ครับ
ฉันว่าฉันได้ยินอะไรบางอย่าง
อืมอืม
นั่นนะคะพี่แจ๊คมันเลยกลายเป็นเรื่องป้าข้างบ้านไป
ครับ อืมตกลงแกเสียยังไม่เสีย
แต่ ไม่เสียค่ะทุกวันนี้ก็ยังอยู่
เออ เหมือนจิตแก
ใช่เขายังอยู่ ใช่ค่ะเหมือนหนูรู้สึกว่าเหมือนจิตแกล่องลอยเพราะว่ามันมีข้อมูลหนึ่งที่สามีแกพูดว่า
เออ เออ ครับ
บางคืนนะคะเอเขาจะนอนแล้วเขาจะร้องแบบ
โอ้ย เออ
อะไรอย่างนี้เหมือนคนดิ้นทุรนทุรายอะไรทำนองนั้น
เออ อ
ซึ่งสามีแกก็เขย่านะคะเหมือนแบบเอเอตื่นเหรอเอรู้ตัวไหม
ืม เออ เออเออ
สามีแกบอกว่าแกไม่รู้ตัวเลยค่ะ
ครับ
ไม่รู้ตัว
อา
เหมือนแค่ร้องเฉยๆ
อา
อะไรทำนองนั้น
อาอา
สามีแกเป็นคริสต์อะค่ะ
ครับ
เขาก็เลยแบบไม่ได้ทำพิธีเรียกอะไรตามความเชื่อพุทธเราอะเนาะ
อืม อื ม แล้วตั้งแต่ป้าเอแก
อืม
มา พักรักษาตัวที่บ้านเนี่ย ทางบ้านเราได้มีโอกาสไปเยี่ยมไปเยี่ยมแกไหม
อุ้ยหนูไม่มีโอกาสไปเลยค่ะหนูหนูแบบ
อ่า กลัว
หนูกลัว
อืม
ใช่หนูกลัว
เพราะคุณแม่คุณแม่
อืมหนูกับคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะแต่คุณยายไปเยี่ยมอยู่
อ๋อเอาเอาคุณยายไปเยี่ยมอยู่ใช่ไหม ก็คือป้าเอก็โทษนะฮะก็คือนอนเป็นแบบ
ใช่
นิทราไปเลยไม่รู้สึกตัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาไม่รู้สึกตัวเขานอนแบบเหมือนคนหลับเฉยๆแต่เขาจะมีพวกแบบ
โอ้โห อืม
เออสายให้อาหารหรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะพี่แจ็คเหมือนคนป่วยทั่วไปอืมใช่คุณยายเล่าให้ฟัง
อืม อืม แล้วตัวของคุณเกลบอกว่าเมื่อสามสี่วันสี่ห้าวันที่แล้วได้ยินเสียงร้องร้องไห้ ใช่ไหมใช่เสียงแกไหม
ใช่ค่ะ ใช่หนูจำเสียงได้
ใช่ใช่ไหม อืมอืม
ใช่หนูจำเสียงได้แต่หนูไม่คิดว่าจะเป็นแกไงหนูรู้สึกว่า เฮ้ยหลอนหรือเปล่าว่าเราอะไรอย่างนั้น
อืมอืม
แต่พอสามีแกพูดอย่างนั้นตอนเช้าว่ากลับมาแล้วอ่ะ
ครับ
มันประจวบเหมาะกับเวลาพอดีไงหนูรู้สึก
อืมอืม
เอาเป็นว่าเกลเป็นพวกแบบเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง
อืมเพราะว่า
เกลรู้สึกแบบนั้น
ด้วยด้วยสภาพร่างกายแกแกไม่มีทางที่จะลุกขึ้นมาร้องไห้เปล่งเสียงอย่างนั้นได้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะพี่พี่แจ๊คแล้วสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมานั่งร้องไห้ข้างหน้าต่างเกลคือเกลอยู่ชั้นสอง
เออ อืม อืม
แล้วพี่แจ๊คเข้าใจปะคะว่าแบบ
อืม
ชั้นสองบ้านเกลอ่ะมันเป็นหลังคามันเป็นแบบกระเบื้องอะค่ะมันไม่มีใครปีนได้คือปีนแล้วกระเบื้องมันอ่อนแอมากมันจะตกลงไปเลยวันก่อนแมวดำก็เพิ่งตกเข้ามาในบ้านหนูเอง
อืม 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 อืมอืม โอเคแล้วเมื่อกี้
ใช่
ตอนที่เราเริ่มคุยกันเกลครับ เกลได้ยินเสียงอะไร
ค่ะ
ผมไม่อยากถามตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่ากลัวกลัวเกลจะเสียสมาธิแต่ตอนนี้ต้องถามแล้วล่ะ
เหมือนเสียงคนเดิน เหมือน เหมือนเสียงคนเดินนะพี่แจ็ค
คนเดินจากตรงไหน
ข้างหน้าต่างเกล แต่ว่าหน้าต่างเกลอย่างที่เกลบอกไปเมื่อกี้ว่ากระเบื้องมันอ่อนแอมาก
มันเป็นกระเบื้อง
ใช่
เสียงเดินในที่นี้คือเสียงคนเหยียบกระเบื้องเหรอ
ใช่ค่ะ
แมว
อืมหนูคิดอย่างนี้อยู่
อ่าอ่า แต่เรา
หนูคิดอย่างนี้อยู่
เรา เราไม่กล้าออกไปดู
หนูปิดตายหน้าต่างไปแล้วค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าหนูแบบหนูเห็นอะไรข้างนอกหน้าต่างใช่ปิดตายในที่ของหนูก็คือคุณพ่ออะค่ะเขารู้ว่าหนูแบบหนูเห็นอะไรข้างนอกแปลกๆบ่อยคุณพ่อเขาก็เลยแบบเออเกล
ปิดตายเหรอ ครับ ครับ
พ่อว่าพ่ออยากให้หนูนอนหลับนะเพราะว่าพอเราเจออะไรแบบนี้บ่อยๆใช่ไหมคะมันเกิดการหวาดระแวงมันนอนไม่หลับ
ครับ ครับ ครับ
คุณพ่อก็เลยว่าเออเกลพ่อปิดหน้าต่างให้ไหมลูก
อืม
ก็คือเอาวอลเปเปอร์หนาๆค่ะพี่แจ็คมาปิดเรียบร้อยไปแล้ว
อืมอืม อืม คือปิดปิด
เกลก็เลยจะไม่เห็นนอกหน้าต่าง
แต่มันได้ยินเสียงไง <laughs> โห
ใช่มันได้ยินเสียงมันมันไม่เห็นอะมันจะยิ่งคิดเลยค่ะ
เออ คือถ้าเห็นมันก็รู้แล้วรู้รอดไปถูกป่ะแมวก็แมว
ใช่
แต่พอ
อืม
มันไม่เห็นอะไรแล้วมันได้ยินเสียงเดินเสียงเดินที่นี้เนี่ยผมว่าคนเราจะแยกออกครับระหว่างเสียงคนเดินกับเสียงสัตว์เดิน
ใช่ เพราะงั้นหนูถึงพูดว่าหนูได้ยินเสียงแปลกๆอะพี่แจ๊ค
เสียงอะไรเดินคนหรือสัตว์
รู้สึกว่าเหมือนคน
อืม
เพราะว่าซอยบ้านหนูอะค่ะเขาเห็นอะไรแปลกๆกันเยอะอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ใช่
อ่า
อืม
เอางี้ง่ายๆเลย เกลต้องอาจจะต้องกลับไปบอกพี่กุมารเสื้อส้มใหม่ ไปบอกว่า ต้องไม่อนุญาตให้ใครมาวุ่นวายไม่ให้ใครเข้ามา ใกล้บ้านเรา
ตรงห้องเกล
เออเพราะเกลไปบอกพี่เขาว่าไม่ต้องไปไล่เขาหรอกปล่อยเขาเถอะเกลไม่ได้กลัวอย่าลืมเกลลืมหรือเปล่าคำนี้
อืม
เขาก็เลยไม่ไม่เขาอาจจะรู้ว่าเอ้ยมาแต่ไม่เป็นไรเกลบอกว่าไม่ให้มาไล่เขาก็เลยไม่มายุ่ง
โอ้ อุ้ยเอ้ยหนูหนูว่ามีส่วนหนูหนูคิดว่ามีส่วนอ่ะอุ้ยพี่แจ๊คหนูขนลุกเลย
เออกลับไปบอกพี่เขาเอาอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้พูดเพื่อแบบ งมงายหรืออะไรคุณผู้ชมผู้ฟังครับทางบ้านเกลเขาเชื่อแบบนั้นเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นความเชื่อแล้วเราสบายใจ ไปบอก
อืม
ไปบอกเขา เออเพื่อให้ให้เขาไล่อะไรก็แล้วแต่ที่เขาอาจจะ
อืม
พยายาม ติดต่อสื่อสารกับเกลอยู่อ่ะ ไม่ให้เขาเข้ามาเพราะ
ใช่
โอเคเขาอาจจะสมมุติว่าเป็นป้าคนนั้นจริงๆแกยังไม่ตายหรือแกยังไม่เสียแต่ถ้าแกมาจิตแกออกมาแบบเนี้ย
อืม
น่ากลัวนะ
น่ากลัวค่ะแล้วพี่แจ็คละแวกบ้านเกลน่ากลัวมากน่ากลัวยังไงก็คือ
เออ อืม
พี่แจ็คบ้านเกลอ่ะอยู่หลังหลังหนึ่งโอเคบ้านเกลอยู่ตรงนี้แล้วตรงกลางที่คั่นระหว่างบ้านเกลกับบ้านป้าคนนั้นเป็นบ้านร้างอ่ะพี่แจ็ค
อืม อืมอืม
เป็นบ้านร้างแล้วตรงข้ามบ้านป้าตรงนั้นใช่ไหมคะเป็นบ้านเช่าที่คนอยู่ไม่ได้เลยอยู่ไม่ได้เลย
อืม อ่า อ่า
คือคนที่เขามาอยู่บ้านเช่าหลังนั้นนะคะ
<laughs> เออ
อยู่ได้ไม่เกินสองเดือนอะย้ายออกทุกคนเลย
ทำไมอ่ะ รู้ป่ะ
หนูไม่รู้
เออ
หนูรู้แค่ว่าบ้านหลังนั้นมันมีต้นไม้ใหญ่แบบพี่แจ็ครู้จักต้นดอกแคป่าปะคะ
ดูรู้สิ
เออพี่ต้นนั้นนะคะปลูกในบ้าน
คล้ายๆคล้ายๆแคนาป่ะคล้ายๆแคนาป่ะ
หนูไม่แน่ใจหนูรู้จักแค่ว่าที่บ้านบอก
แล้วมันแคมันต้องเหมือนกันแหละ เออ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 
<laughs> ที่บ้านบอกเป็นต้นดอกแคป่าค่ะมันต้นใหญ่มาก
อ่า อ่า
แล้วก็ แล้วก็มันปลูกในบ้านนะคะพี่แจ็คมันมีผ้าสามสีผูกด้วย
อืมอืม อ่า โอ้โห
แต่ว่าก่อนหน้านั้นอันนี้นอกเรื่องแล้วแต่ว่าหนู
อ่าอ่า
หนูขออนุญาตเล่าได้ไหมคะ
อ่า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 ในหมู่บ้านเราใช่ไหม
โอเค ในหมู่บ้านค่ะในหมู่บ้านเลย
อ่าอ่าอ่าได้สิได้สิได้สิ
เออก็คือก่อนหน้านั้นก่อนที่ครอบครัว
อืม
ล่าสุดเขาจะย้ายมาอยู่อะค่ะมีมีก่อนหน้านี้ใช่ไหมล่ะคะ
อืม
ครอบครัวที่เขาย้ายมาก่อนหน้าเนี้ยเขาเอาผ้าสามสีออก
อืม
แล้วเผอิญว่าวันนั้นแฟนเกลมาบ้าน
อืม
ก็คือปกติแล้วเขาจะกลับช่วงหกโมงถึงทุ่มหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
แต่มีวันนั้นอะออกไปพี่แจ๊คบรรยากาศวังเวงมาก
อืม
ไฟถนนไม่ติด วงเหล้าที่กินกันทุกวันไม่อยู่
อืม
เพลงตามบ้านที่เขาจะเปิดกันไม่เปิด
อืม
มันผิดปกติมาก
ครับครับ
เกลมองซ้ายมองขวาแล้วเกลก็มองตรงต้นไม้ต้นดอกแคป่าค่ะ
อืม
เกลเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวยืนมองเกล
ครับ
ใช่เกลเห็นอย่างนั้นปุ๊บเกลบอกบอกว่าเฮ้ยเธอ ไม่ต้องกลับหรอกคืนนี้
อืมอืม
เราว่าแปลก
อืม
ๆอืมทีนี้ค่ะพี่แจ็ควันต่อมา บ้านตรงนั้นเอาผ้าสีขาว
อืม
มาผูกรอบต้นไม้เลย
ครับ โอ้โห
ทั้งๆที่เขาเป็นคนดึงออกเองอะ
อ่าอ่า
เออแล้วปัจจุบันไอ้ครอบครัวที่เขาผูกผ้าย้ายไปแล้วนะคะ
อืมอืม
ตอนนี้ก็มีครอบครัวใหม่มาอยู่
อืม หมู่
หนูก็อยากรู้เหมือนกันมันมีอะไร
มันหมู่บ้านมันดูแบบลึกลับยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก อืม
อืม
เอาเอางี้คุณเกลกลับมาที่ที่บ้านเราดีกว่าเป็นห่วงที่บ้านก่อนเออ เกลลองลองไปไปไปคุยดู ลองลองกลับไปไปขอพี่เขาใหม่บอกว่าเอ้ยให้ช่วยมาดูแลคุ้มครองหน่อยหรือหรือหรือมันอาจจะเป็นเป็นเป็นเคสนี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ เดาขึ้นมาเองนะไอ้เสียงเดินอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ป้าหรอก แต่เป็นพี่กุมารอ่ะเดินรอบบ้านไว้อยู่ แบบว่า <laughs> อันนั้นอันไหนน่ากลัวกว่ากันวะ
เออสบายใจเลยอ่ะ ไม่สบายใจเลยอันนี้หนูสบายใจเลย
สบายใจป่ะเหมือนแบบพี่กุมารเดินแบบเฮ้ยรู้ว่า
ใช่
คือเดินเหมือนแบบคอยดูแลรอบๆบ้านอ่ะ
อืมหนูสบายใจเลยอันนี้หนูสบายใจเลย
อัน อันนี้สบายใจจริงๆเหรอ
จริงๆจริงๆหนูสบายใจเลยอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคเออเอออ่ะถ้า
เพราะหนูไม่กลัวพี่เขา
ถ้าเราจะคิดเป็นแบบนั้นก็ได้นะลองคิดดูว่าเอ้ยพี่เขาอยากจะดูแลคุ้มครอง เราอาจจะ
อืม
บอกพี่เขาไม่เป็นไรแต่แน่นอนว่าคนในบ้านคนอื่นเขาอาจจะไปบอกว่าเฮ้ยให้ดูแลคุ้มครองในบ้านหน่อย
อืมใช่ค่ะคุณยายสวดมนต์ทุกวันแล้วก็พูดอะไรแนวๆนี้ทุกวันหนูได้ยินทุกวันเลยพูดชื่อนามสกุลเกลด้วย
เออเออเออ อืม เออ เนี่ย เออเนี่ยอย่างน้อยก็ได้สบายใจหน่อยถ้าเป็นพี่เขานะแต่ถ้าจะให้ดีเอาแบบสบายใจไปสุดๆนะไปบอกพี่เขา
อืม อืม
เออให้ช่วยแบบถ้าสมมติว่าเป็นสิ่งอื่นที่ไม่ใช่อะไรที่อยู่ในบ้านเราอ่ะ
อืม
ให้ไล่ออกไปให้หมด
อืมโอเคขอบคุณนะคะพี่แจ๊คเดี๋ยวพรุ่งนี้เกลต้องเอาน้ำขึ้นหิ้งพอดีเกลน่าจะบอกตอนเช้า
เออ เออ เออลองดู เผื่อเราจะได้สบายใจขึ้นไงเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลกับไอ้เสียงก็ก็แก๊กแก๊กตรงหน้าต่างทีนี้เนี่ยผมว่าบ้านมันต้องมีหน้าต่างอย่าไปปิดตายมันเลยหน้าต่างอ่ะ เปิดให้แสงมันเข้า
อืม
ยิ่งบ้านมันขาดแสงอ่ะผมว่า มันจะกลายเป็นที่รับพลังงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมเปิดให้แสงมันเข้าเยอะๆให้ลมมันถ่ายเทให้อากาศมันถ่ายเท แล้วมันก็เป็นหลักฮวงจุ้ยที่ดีนะ
โอ้ my god เกลต้องไปบอกคุณพ่อให้เอาออกให้เราละ
เอ อ เออเออนะครับอย่างน้อยเรามีสิ่งที่เรานับถืออยู่ในบ้านอ่ะสิ่งที่เราเชื่อว่าเขาคอยปกปักคุ้มครองเราในบ้านได้อ่ะผมว่าเราก็สบายใจไปแล้วเปราะหนึ่ง นะ
อืมใช่ค่ะเพราะพี่แจ๊คพูดอย่างนั้นเกลแบบเกลโล่งเลยอะแบบเมื่อกี้คือแบบโล่งเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะอ๋อพี่เรานี่เอง <laughs> อะไรอย่างนั้น
โอเค เอ อ อืม เอออาจจะเป็นพี่เขาก็ได้นะ
ใช
โอเค่โอเคเดี๋ยวคุณเกลแบบพอไม่ต้องเล่าเร็วไม่ตื่นเต้นเล่าดีเลยอ่ะเว้นวรรคดีมาก
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณเช่นกัน
เกลแบบ
ที่โทรมาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันคุณเกล
ค่ะ
นะครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็ติดต่อมา
เราต้องได้เจอกันอีกแน่ค่ะ
ได้ครับผม
เกลเชื่อแบบนั้น
ทำไมอ่ะจะเจอผีเหรอ
อุ้ย ใครจะไปรู้ <laughs> ใครจะไปรู้
อ๋อ โอเคโอเคได้ นะครับหรือถ้ามีเรื่องอะไรได้ยินได้ฟังอะไรใครมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันเล่าจังหวะแบบนี้นะช้าๆแบบนี้ดีละ
อ่ะ รับทราบค่ะ
โอเคขอบคุณมากคุณเกล
ค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ
ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับผม หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว